สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเรานะคะในคลิปกระเป๋าใบโปรดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่เราอยากทำมานานแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็ เป็นคนใช้กระเป๋ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ แต่ว่าทรงของกระเป๋าเนี่ยก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็อยากจะมาแชร์นะคะ กระเป๋าที่เราชอบเนาะให้ทุกๆคนดูนะคะ ก็เผื่อใครแบบสนใจรุ่นเดียวกันกับที่เรามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ เป็นเราอาจจะเป็นเอ่ออีกหนึ่งความเห็นเนาะสำหรับกระเป๋าแต่ละใบนะคะ ก็ตัวกระเป๋าแต่ละใบที่เราจะแนะนำนะคะ ก็เราจะ อธิบายข้อดีข้อเสียเนาะของน้องแล้วก็ความรู้สึกที่ใช้นะคะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีใบไหนบ้างนะคะ ค่ะสำหรับใบแรกนะคะก็เออจะเป็นกระเป๋าที่เราใช้ทุกวันก่อนเนาะ นั่นก็คือ จ้าจ้าจาน อันนี้คือกระเป๋า Chanel นะคะ จากแบรนด์ Chanel เนาะ อันนี้คือกระเป๋า Chanel เอ่อ Gabrielle นะคะ Hobo Bag เนาะ อันนี้เป็นไซส์เล็กที่สุดนะคะของเขาเนาะ ก็ เป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือตัวหนังเขาจะเป็นตัวเอ่อ Aged Calf Skin นะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะใช่ คือไม่ค่อยแม่นเรื่องตัวหนังเขานะคะ คือ เอ่อปกติเวลาเราซื้อเนี่ย เราไม่ได้ซื้อมือหนึ่งจากช็อปนะคะ แต่ว่าจะซื้อเอ่อมือสองเอานะ เพราะว่ามือหนึ่งอะเขาแพงมากเลยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ย กระเป๋าหรือสีสเปคที่เราอยากได้อะมันเป็น seasonal นะคะ ก็อาจจะต้องหาซื้อ used เอาเนาะ หรือว่าถ้าเขา re-season อะไรเงี้ย ก็แบบชอบซื้อไม่ทันอยู่เรื่อยเลยนะคะ ก็หา used เอาง่ายกว่านะคะ แล้วก็ราคาถูกกว่าเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่ในปีนี้เราใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ รองจาก ตัวน้อง Gucci Marmont นะคะ ที่เคยทำ What's in my bag ไปเนาะ ก็ใบนี้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือเขาเป็นซิปแบบนี้นะคะ มันใช้งานง่ายนะ มันไม่ต้องแบบ เปิดฝาแบบพวกอย่างพวกกระเป๋าแฟลปอะค่ะ นึกออกไหม แล้วก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ คือใส่ได้แบบสากกะเบือเรือรบเลยทุกคน แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าของเยอะมากๆเนี่ย แบบต้องใส่ขวดน้ำใส่เอกสารอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมมันก็ไม่ได้นะคะ คือมันดีในในเขาเรียกว่าอะไรอะในประเภทของกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าใช้ everyday นะคะ ใช้ทุกวันเนาะ ก็ค่อนข้างโอเคนะคะ ใช้งานได้ดีแล้วก็ด้วยความที่หนังเขาเป็นแบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้ เอ่อมัน ไม่ค่อยเป็นรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง ไม่ต้องกลัวเรื่องรอยขีดข่วนหรือว่า scratchy นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีบ้างนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาเป็นหนังแบบ อย่างเงี้ย มันก็เป็นรอยบ้างอะแต่ว่ากระเป๋าเราใช้มันก็ต้องเป็นรอยอยู่แล้วนะคะ เราไม่ซีเรียสเนาะ แล้วก็มาถึงข้อเสียนะคะ ข้อเสียก็คือเขาน้ำหนักเยอะนะคะ น้ำหนักเยอะเพราะว่าโซ่เขาเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบสองเส้นแบบนี้นะคะ เป็นอะไหล่สองสีโซ่สองเส้นแบบนี้ เวลาสะพายก็มีแบบตกๆบ้าง แล้วก็แบบมีปวดไหล่บ้างนะคะ แล้วก็ตัวซิปเขานะคะ ค่อนข้างแคบนะ เวลาแบบล้วงหยิบของอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใส่พวกจิวเวลรี่หรือเครื่องประดับเนี่ย มันก็ขูดได้นะคะ แล้วก็ตัวปากเขาค่อนข้างแคบนะ มันใส่เวลาใส่ของหรือว่าหยิบของอะไรเงี้ย แบบรกๆเงี้ย มันก็แบบควานหายากแล้วก็เจ็บนะคะ เพราะว่าตัวซิปเขาเป็นแบบนี้เนาะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ แล้วก็เรื่องสีเราจะไม่บอกว่าเขาเป็นข้อเสียนะ เพราะว่าเราเลือกซื้อสีนี้เองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่กลัวการใช้กระเป๋าสีอ่อนนะ คือส่วนตัวเราใช้แล้วก็ยังไม่มีใบไหนดูดสีเลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็ยังไม่ดูดนะ ใช้กับกางเกงยีนหรืออะไรอย่างนี้ทั่วไปก็ยังไม่ดูดนะคะ แล้วก็ใช้เราชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ใบถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ที่เป็นแบรนด์เดียวกันให้หมดไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นแบรนด์ใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์จาก Chanel อีกเหมือนกันนะคะ ก็คือน้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้มาจากแบรนด์ Chanel เหมือนกันนะคะ เป็นตัว Chanel สิบเก้า Flap Bag นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่ชอบอะเพราะว่าน้องเขาใบใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวหนังเขาเป็นหนัง Goat Skin นะคะ ก็คือเป็นหนังแพะ แล้วก็มันไม่ค่อยเป็นรอยขีดข่วนง่ายด้วยนะ ใช้แล้วมันก็ทนทานนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อขนาดเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ เวลาแบบไปเที่ยวหรือว่าไปไหนที่จำเป็นต้องพกของเยอะๆอะใบนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ เวลาเราไปเรียนพิเศษก็พกใบนี้ไปเหมือนกันนะ เพราะว่ามันใส่แบบ Apple Pencil ได้ใส่อะไรได้นะคะ ใส่ของได้เยอะเลย ใส่ขนมขนมได้ด้วยนะ ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีซิปข้างในอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราซื้อเป็นสีขาวอีกเหมือนกันนะ เพราะว่าน้องน่ารักมากอะทุกคน คือน้องเหมือนหมอนเลยอะทุกคนดูสิ น้องแบบนุ่มฟูนะคะ เหมือนหมอนเลย แต่ว่าน้องเขาก็มีข้อเสียนะ ข้อเสียก็คือเขาเอ่อค่อนข้างหนักนะคะ เพราะว่าโซ่เขาเส้นใหญ่เนาะ แล้วก็มีโซ่ที่เป็นด้านบนอีกอะ มันก็เลยทำให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เรายังใช้ไม่นานพออะ มันเลยทำให้ไอ้ตรงที่คาดไหล่ตรงเนี้ยค่ะ มันยังไม่นิ่มนะ เวลาใช้ก็ยังเจ็บๆอยู่นะคะ ก็เลยแบบมันก็เป็นข้อเสียของเขาเหมือนกันนะคะ แต่เหมือนเขาบอกว่าถ้าใช้ไปนานๆน้องจะนิ่มเองนะ สงสัยต้องใช้ให้เยอะกว่านี้ <laughs> ก็ใบนี้ยังไม่ถือว่าเป็น everyday bag สำหรับเราเท่าไหร่นะ เพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะแล้วก็ใหญ่เกินนะคะ คือเราไม่ชอบใช้กระเป๋าที่แบบใหญ่เกินสิบนิ้วนะคะ ใบนี้ก็เราคิดว่ายังใหญ่เกินนะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ดีในในวันที่แบบเราต้องต้องการใส่ของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ใบต่อไปก็เป็นใบสุดท้ายนะคะ จากแบรนด์ Chanel นะ ก็คือใบนี้ค่ะ ทุกคนดูน้องสิน้องน่ารักไหม อันนี้เป็น Chanel เอ่อ คลาสสิกนะคะ ไซส์เจ็ด แล้วก็เขาเป็น seasonal นะคะ มาพร้อมมุกแบบนี้นะคะ เขียนว่า Chanel นะ จริงๆใบนี้เป็น Chanel ใบแรกที่เราเริ่มซื้อนะคะ เพราะว่า เอ่อ เห็นร้านเขาเอามาลงขายพอดีนะคะ แล้วก็แบบเราชอบสีขาวใช่ป่ะ แล้วเห็นแล้วแบบตกหลุมรักเลยอะทุกคนก็เลยซื้อมานะคะ เอ่อ ก็น้องคนนี้เป็น seasonal นะคะ เพราะงั้นก็ในช็อปอาจจะไม่มีแล้วนะ อาจจะต้องหาซื้อ used เอานะคะ เอ่อ น้องคนนี้นะคะ จะมีขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ ก็คือจะไซส์เล็กกว่า Gucci Marmont ไซส์ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็เล็กกว่าตัว Chanel mini นะคะ ที่เป็น แปด นิ้วเนาะ ก็ใบนี้แน่นอนว่าข้อเสียเขาคือเขาเล็กนะคะ ก็เลยทำให้ใส่ของได้ไม่เยอะนะ แต่พูดถึงข้อดีของเขาก็คือเขาน่ารักนะคะ อันนี้นะเป็นข้อดีปะข้อดีคือน่ารักนะคะ คือข้อดีเขาคือเขาน้ำหนักเบานะคะ เพราะว่าเขาเป็นหนัง lamb นะคะ หนัง lamb ก็คือหนังแกะนะ แต่ด้วยความที่เป็นหนังแกะเนี่ย ก็คือจะไม่ค่อยได้รับความนิยม เพราะว่าเขาจะเป็นรอยขีดข่วนง่ายนะคะ จับนิดจับหน่อยก็เป็นรอยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวอีกดูแลยากเข้าไปใหญ่เลยนะ ก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนตัวเราชอบนะ เราไม่คิดว่าน้องดูแลยากขนาดนั้นนะคะ อาจจะแล้วแต่คนชอบด้วยนะคะ แต่ส่วนรวมคือเราชอบดีไซน์ แล้วก็ชอบขนาดของเขามากๆเลย เวลาแบบใส่เดรสสีขาวอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักก็สะพายกับน้องได้ก็น่ารักมากเลยนะคะ ชอบมาก คือน้ำหนักเขาเบาแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยเป็นภาระเท่าไหร่นะคะ แบบสะพายติดตัวได้เรื่อยๆเลย แบบเดินห้าง เจ็ดแปด ชั่วโมงก็แบบสะพายได้สบายมาก เพราะว่าเขาเล็กแล้วก็ใส่ของได้น้อยนั่นเองค่ะ <laughs> เอาจริงๆกระเป๋าใบนี้ไม่ใช่กระเป๋าที่แบบควรใช้ everyday อะ เป็นควรเป็นกระเป๋าแบบเฉพาะเขาเรียกว่าอะไรอะ กระเป๋าเฉพาะกิจอะไรเงี้ย แบบออกงออกงานหรือว่าแบบไป hang out ไปเที่ยวแป๊บนึงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวก็ชอบมากนะคะ แล้วก็ใช้เรื่อยๆเลย จึงก็หมดแล้วนะคะกับแบรนด์ Chanel เนาะ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามีคนสงสัยว่า เอ๊ะ ไม่มี Chanel Boy หรือว่า Classic หรอ ก็ Boy หรือ Classic เราก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใช้แล้วก็ยัง ยังรู้สึกว่าไม่ ไม่ใช่ตัวเองเท่าไหร่นะคะ ก็ยังชอบ เอ่อ กระเป๋า Chanel ประมาณนี้อยู่นะคะ แบบตัว Boy เรามีสีดำนะคะ แต่ว่าใช้เราก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากับตัวเองเท่าไหร่นะคะ ส่วน Classic ก็มีเป็นตัวมินิ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยชอบอีกเหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าในอนาคตอาจจะชอบน้องก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้การแต่งตัวเราแบบยังไม่ค่อยเข้ากับน้องเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาที่แบรนด์ อุ้ย แบรนด์ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นการคละแบรนด์แล้วนะคะ เพราะว่าก็จะมีอย่างละใบเนาะ อันนี้จะเป็น กระเป๋านะคะที่เราใช้เยอะอีกเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็คือตัวเอ่อ Dior Saddle Bag นะคะ ตัวนี้เราซื้อเป็นวินเทจนะคะ ซึ่งตัววินเทจเนี่ยตรงหูเขานะคะ จะเป็นหนังแก้วแบบนี้ แล้วก็ตัว material เขาจะเป็นไนลอนนะคะ แล้วก็ตรงที่เปิดตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบแปะๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แม่เหล็กแบบรุ่นใหม่เนาะ นี่ด้านในก็เรายัด bubble ไว้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเราได้มาจากร้านขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง แล้วก็เขาขายในราคา หมื่นสามพัน บาท เราแบบช็อกมาก คือตอนนั้นกำลังหาตัว Dior Saddle อยู่พอดีนะคะ ก็เลยเห็นแบบราคาแบบช็อกมากแบบ โอ้ my god ก็เลยซื้อมานะคะ เราไม่ซีเรียสกับการใช้ของวินเทจนะ เพราะว่าตราบใดที่เขายังมีสภาพดีอยู่ หรือแบบสภาพพอรับได้อะเออ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็หน้าตามันเหมือนแบบตัว Saddle ที่ขายในช็อปเลยทุกคนดูสิ คือน้องก็เป็นสีดำด้วยก็ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เราชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นไนลอนนะคะ คือพอเป็นไนลอนปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ flexible เนาะ เวลาใส่ของเนี่ยก็ใส่ได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวไนลอนเนาะ ถ้าเป็นตัวที่เป็นหนังที่ขายในช็อปตอนนี้แบบแสนกว่าบาทอะคือเราฟังจากรีวิวมาเหมือนเขาบอกว่ามันใส่ของได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าทรงเขาแบบเป็นเท่ๆแบบเนี้ยนะคะ ก็เลยแบบเออใส่ของได้น้อย แต่ด้วยความที่ถ้าเป็นตัวไนลอนเนี่ยมันจะใส่ของได้เยอะนะคะ มันจะคล้ายๆตัว Prada Re-Edition นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเขาเก๋นะคะ ดีไซน์เขาแบบเก๋มากๆเลยนะ แล้วแล้วก็เราชอบตัวอะไหล่ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นตัวดีแบบนี้เออปัจจุบันจะเป็นอะไหล่แบบลมควันนะคะ อันนี้เป็นอะไหล่แบบเงาๆอยู่นะ เพราะว่าเป็นวินเทจนะคะ มาถึงข้อเสียเนาะ ข้อเสียของเขาก็คือตรงสายตรงนี้เขา adjust ไม่ได้นะคะ สายเนี่ย แถบๆบริเวณเนี้ยค่ะ เขา adjust ไม่ได้นะ เวลาแบบสะพายขึ้นไหล่อะไรเงี้ย ก็ เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนแขนใหญ่แบบเราเงี้ย ก็คือมันก็จะมีติดๆบ้างนิดนึงเนาะ แต่ว่าสายเขาไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นนะ คือมันก็ติดบ้าง แต่ว่าถ้ามัน adjust ได้มันก็จะดีมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ชินกับกระเป๋า shoulder bag เนี่ยก็อาจจะรำคาญรำคาญนิดนึงเนาะ คือมันแต่มันเป็นมันเป็นกระเป๋าแบบสำหรับถืออะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่าแบบเออถ้ามันมี strap มีอะไรอย่างงี้หน่อยมันก็น่าจะดีนะคะ แต่ว่า strap ก็ต้องซื้อกับช็อปอีกก็เส้นประมาณ สองหมื่น บาทก็โอเคค่ะ ถือก็ได้ ค่ะก็ประมาณนี้นะ แต่เอาจริงๆกระเป๋าใบนี้คือน้ำหนักก็เบานะ ใช้ก็ง่ายนะคะ เราก็เลยคิดว่าเขาแทบจะไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะอ้อแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือตรงตัวอะไหล่เนี่ยค่ะ คือห้องเราอะค่อนข้างชื้นใช่ป่ะ แล้วคือ มีครั้งหนึ่งคือแบบว่าป่วยไม่สบายนะคะ แล้วแบบ ก็อยู่ในห้องไม่ได้ออกไปไหนเป็นอาทิตย์เลยอะมาดูกระเป๋าใบนี้อีกทีนึงคือสนิมมันขึ้นอะไหล่ตรงนี้นะคะ แต่อันนี้เราเช็ดสนิมออกแล้วนะ มันก็เลยเงาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัว อะไหล่เขาอะแบบมันมันไวต่อความชื้นมากๆ มันก็เลยจะทำให้ขึ้นสนิมง่ายนะคะ เราคิดว่าน่าจะเพราะว่าเขาแบบอายุเยอะแล้วด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ <laughs> ช็อกนิดนึงนะคะ แต่ก็รวมๆแล้วเนี่ยใบเนี้ยเป็นกระเป๋าที่ คุ้มเกินราคานะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลยใช้ได้ทุกวันนะคะ สีดำเนาะ เก๋มาก ค่ะสำหรับใบต่อไปเนาะเป็นกระเป๋าที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี เพราะว่าเคย พูดถึงไปแล้วในคลิป What's in my bag นะคะ นั่นก็คือน้อง Gucci Marmont นะคะ ตัวนี้เนาะ น้องไซส์ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็มาในสีขาวแบบนี้นะ ขาวๆครีมๆแบบนี้ แล้วก็เป็นอะไหล่สีทองนะคะ วิธีเปิดใช้ก็คือต้องกดสลักด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วน้องก็จะเปิดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ด้านในเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะคะ ก็น้องคนนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่เราชอบมากเหมือนกันนะ คือไปเจอรีวิวไม่ดีของน้องมาก็เยอะนะ แต่เราใช้เองก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะ เออ คือ ใช้ก็ปกติเลยนะคะ แล้วก็จริงๆเป็นกระเป๋าที่ใช้ได้ดีนะ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ใช้แล้วก็เข้ามือเรามากๆเลยนะคะ หนึ่งก็คือไซส์เขาแบบไม่เล็กมากนะ คือมันจะใหญ่กว่า Chanel ตัวนี้นะคะ เห็นไหม ไซส์เขาแบบไม่เท่ากัน น้องคนนี้จะเล็กกว่านะคะ คนนี้ก็พอดีเลย แล้วก็เขาไซส์ใหญ่กว่า Chanel mini แปดนะคะ ใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นหนังวัวแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยเป็นรอยง่ายเท่าไหร่นะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเป็นแบบเหมือนหนังแลมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนังเขาทนกว่าที่คิดนะคะ แล้วก็ตัวโซ่เขาก็ไม่ได้หนักมากนะ ก็ใช้ได้ปกตินะคะ แล้วก็มีตัวรองไหล่แบบนี้ด้วย เป็นหนังนะคะ ใบนี้ เรายังหาข้อเสียเขาไม่เจอนะ เอาอันนี้พูดจริงๆแบบไม่ได้ไบแอสอะไรเลย คือแบบก็รู้สึกว่าน้องไม่มีข้อเสียอะไรนะ ก็ใช้งานได้ปกติ เลยนะคะ เพราะว่าเขาก็สะพายครอสก็ได้ หรือว่าสะพายข้างแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สะดวกมากๆเลย ก็ยังนึกข้อเสียไม่ออกนะ <laughs> ว่าเขามีข้อเสียอะไร เอ่อ ถ้าเป็นข้อเสีย ที่เราใช้ใช้มา ก็คือตัวหนังเขาอะค่อนข้างบางนะ เออ ใช่ ตัวหนังเขาค่อนข้างบางนะคะ แต่ก็เรารู้สึกว่าถ้าเทียบกับกระเป๋าใบอื่นๆนะเขาราคาไม่แพงมากนะคะ จะอยู่ในเลนจ์ประมาณ สี่หมื่น ใช่ ประมาณ สี่หมื่น บาทนะคะ เพราะว่าเราซื้อมือหนึ่งเนาะใบเนี้ย คือถ้าเทียบกับ Chanel หรือว่าแบรนด์อื่นอย่างแบบ Dior อะไรเงี้ยค่ะ ก็เราคิดว่า อันเนี้ยราคากับคุณภาพก็ค่อนข้างจะตรงกันนะคะ อืม ก็คิดว่าเป็นกระเป๋าที่ก็คุ้มค่านะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่ใช้งานนะคะ แต่อย่าพูดถึงราคาขายต่อนะ ราคาขายต่อแบบว่าแบบมากเลยอะทุกคน <laughs> ก็เลยแบบเออเก็บไว้ใช้นะคะ แต่มันเป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทุกวันเนาะ เอาจริงๆมันเข้ากับลุคเข้ากับการแต่งตัวของเราด้วยนะคะ ก็เลยใช้แล้วแบบชอบมาก ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นกระเป๋าที่เพิ่งจะเริ่มใช้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็พบว่ามันใช้ดีมากเลยอะ่ะ ก็คือใบนี้นะคะ อันนี้คือน้อง Fendi Montresor นะคะ อันนี้เราได้จากร้านแบรนด์เนมมือสองอีกเหมือนกันเนาะ ก็เขาเอามาขายสามหมื่นกว่าบาทนะคะ เพราะว่า เออเขาเป็น limited นะ มีมุกตรงนี้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าของใหม่ห้าหมื่นเราก็ไม่รู้ว่าห้าหมื่นหรือว่าถูกกว่านั้น หรือว่าแพงกว่านั้น อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน แต่แบบเห็นแล้วก็แบบปิ๊งปรางว่าน้องน่ารักจังนะคะ ก็เลยซื้อมาเนาะเออน้องคนนี้เขาจะเป็นหนังแบบที่น่าจะเป็นหนังแกะนะ เพราะว่าตรงนี้มันแบบว่าเป็นรอยง่ายนะคะ แต่เราไม่ค่อยซีเรียสเรื่องรอยเรื่อง scratch เท่าไหร่นะ เพราะว่ากระเป๋าเราซื้อมาใช้ก็มันก็เป็นรอยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขามีสาย crossbody เล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะ ข้อดีของกระเป๋าใบนี้คือเขาเป็นทรง bucket นะคะ ซึ่งทรง bucket เนี่ยจะค่อนข้างจุของนะ แล้วก็รูดปิดแบบนี้ก็ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เขามี optional มาให้ก็คือมีสายแบบนี้มาด้วยนะ เป็นสายเล็กๆอย่างนี้ สาย cross body ก็จะ love มาก เพราะว่ามันมันใช้งานสะดวกนะ เวลาเรา cross ปุ๊บเราก็จะมีมือว่างสองมือใช่ไหม เราชอบถือโทรศัพท์ก็คือมือหายไปละข้างหนึ่ง เวลา cross body ปุ๊บก็คือเราก็จะยังเหลือมืออยู่อีกข้างหนึ่งนึกออกใช่ไหมคะ เออ ก็อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือเหตุผลที่ชอบนะ แล้วก็เออเขามีตัว handle เล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะ แบบก็คือสามารถถือก็ได้นะ แล้วก็เออสามารถ cross ก็ได้นะคะ คือกระเป๋ามันค่อนข้างจะ full option นะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงมาก คือมันจะมีรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดาไม่มีมุกแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่นปลายๆถึงสามหมื่นปลายๆนะคะ ก็แล้วแต่ร้านพรีแล้วแต่เอ่อราคาช็อปอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วแต่ช่องทางการเลือกซื้อเนาะว่าจะราคาเท่าไหร่ แต่ว่า range มันก็จะไม่เกินนี้เนาะ เราคิดว่าเป็นกระเป๋าที่คุ้มค่าลงทุนนะ หรือว่าคนที่แบบ เอออยากเล่นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ย เราว่าน้องก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้ดีนะ แล้วก็ใบไม่ใหญ่มาก คือเวลาใช้แบบเขาเป็นทรงตรงๆแบบนี้ใช่ไหม เวลา cross body หรือว่าถือมันจะไม่เกะกะเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้แล้วชอบมากเลยนะใบนี้ เหมาะกับการแบบเป็นกระเป๋าที่ถือไปกินก๋วยเตี๋ยว ถือไปเดินห้าง ถือเป็นแบบไปไหนก็ได้อะเออ มันโอเคมากเลยนะคะ สีเนี่ยเขามีให้เลือกเยอะมากนะ แต่อันนี้เราซื้อ used มาก็เป็นสีดำนะคะ จริงๆแบบอยากซื้อใบอื่นอีกด้วยนะ แบบสีฟ้า สีครีมอะไรเงี้ย เยอะแยะเลยนะ ก็เป็นโครงการในอนาคตนะคะ แต่ว่าชอบมาก ก็ใบต่อไปนะคะ จะเป็นกระเป๋าไม่ใช่ทรง bucket อะมันแต่ว่ามันก้นใหญ่ๆเหมือนกัน ไม่รู้เรียกว่าทรงอะไรนะคะ ก็คือใบนี้นะคะ ใบนี้มาจากแบรนด์ Acne Studio นะคะ อันนี้เป็นเอ่อ Acne Studio Musubi Bag นะคะ น่าจะเป็นไมโครนะ ไซส์ไมโครนะคะ คือเขาจะมีเป็น Musubi ใช่ไหม แล้วก็มี Musubi mini หรอ มี mini micro แล้วก็นาโนอะไรของเขานี่แหละ ไม่แน่ใจว่านาโนมีไหมหรือว่าคิดเองนะ แต่ว่าเอ่อไซส์เขาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นไซส์เล็กสุดของรุ่น Musubi นะคะ ของเราเป็นสี Dusk Blue นะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นชัดหรือเปล่าในกล้องนะ ว่าน้องเป็นสีออกฟ้าฟ้าตุ่นๆนะคะ เอ่อใบนี้เราฝากคุณนาซื้อที่ต่างประเทศนะคะ เพราะงั้นเอ่อประเทศไทยก็อาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะ เพราะแบรนด์นี้เขาไม่มีช็อปในไทยนะคะ แต่ว่าสามารถกดซื้อได้จากเอ่อเว็บของแบรนด์ได้โดยตรงนะคะ เขาจะคิดภาษีขาเข้าเข้ามาเรียบร้อยเลย ก็คือทุกคนก็จ่ายราคานั้นเลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนภาษีหรือเปล่านะคะ โอเค ก็มาถึงข้อดีของน้องนะคะ ข้อดีของน้องคือน้องเขาใบเล็ก แล้วก็จุได้เยอะมากเลยนะคะ นี่ก็กลไกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขาก็ใส่ของได้เยอะมากนะ เอาง่ายๆว่าใส่ของได้เยอะกว่า Gucci Marmont อะทุกคน งงไหม คือตูดเขากว้างนะ ตูดกว้างมาก แล้วก็ใส่ของได้เยอะมากๆ ใส่เอ่อ iPhone Plus ไม่แน่ใจว่าใส่แล้วแบบมันจะเกยขึ้นมาไหม แต่คิดว่าเกยนะ เพราะว่าเขาเขาเตี้ยนะคะ เขาแบบเล็กแค่เนี้ย แต่ข้อดีของเขาคือเขามีหูแบบนี้นะคะ handle แบบถือเล่นๆน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ แล้วก็สายสะพายก็ใหญ่นะคะ พอมันใหญ่ปุ๊บแบบมันจะสะพายแบบสบายไหล่มากเลยนะ แล้วก็น้ำหนักเขาก็ไม่เยอะนะคะ ข้อสำคัญก็คือราคาไม่แพงนะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณหมื่นแปดหมื่นเก้านะคะ ก็ใน rate กระเป๋าแบรนด์เนมก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่นะ เราชอบดีไซน์ของแบรนด์ Acne Studio มากๆเลยนะคะ ก็มีทั้งเสื้อผ้า accessory ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ก็กระเป๋าเขาก็ใช้งานได้ดีมากๆ จริงๆ เรามีเป็นตัว tote bag ของเขาอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น พี วี ซี tote เนาะ แต่ว่าเอ่อไม่ได้เอามาลงในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะทำรีวิวจริงจังเนาะ เพราะว่าเอ่อมันเป็นกระเป๋าที่ใช้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใบนี้ก็ใช้ดีมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็เขาเป็นหนังด้วยนะคะ เป็นหนังทั้งใบเลยนะ พอเป็นหนังทั้งใบแล้วแบบราคาเท่านี้ก็ถือว่ามันโอเคมากอะ สีเขาแบบนัวๆใช้ง่ายนะคะ แล้วก็รูปแบบแบบเก๋มาก ข้อเสียของเขาก็น่าจะอยู่ในข้อดีนะ ก็คือมันหน้าตาประหลาดนะคะ <laughs> บางบางคนแบบว่าอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเราแต่งตัวไม่เก่งเท่าไหร่ถือใบนี้มันจะแปลกๆไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเขาแบบด้วยความที่ดีไซน์เขาแบบแปลกมากอะมันก็เลยทำให้แบบ เออถ้าถือแล้วมันจะเข้าไหมอะไรเงี้ย มันก็matching ยากประมาณหนึ่งนะคะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมันใส่ iPhone Plus หรือว่าใส่โทรศัพท์ที่ใหญ่มากไม่ได้นะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแปะแค่เนี้ย มันก็อาจจะเสี่ยงทำให้ของหล่นหายเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้เนาะ เราก็ใช้บ้างใช้ใช้อยู่บ้างนะ เพราะว่ามันต้องคอยแบบ สลับสลับสลับใช้พยายามสลับใช้ให้ได้เยอะๆนะคะ ให้ครบทุกใบเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับน้อง Musubi bag นะคะ เดินทางมาถึงใบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน รู้สึกคอแห้ง พูดเยอะมากเลยอะ ใบต่อไปนะคะ ก็เป็นใบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ Off-White Binder Clip นะคะ เป็นกระเป๋า signature ของ Off-White นะคะ เราซื้อเป็นไซส์ปกตินะคะ ไม่ใช่ไซส์แบบมินิหรืออะไรนะ ก็เป็นไซส์ปกตินะคะ เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ แล้วก็สีขาวนะคะ ของเรายังเป็นสายสีเหลืองอยู่นะ เราซื้อที่ตอนมันออกมาใหม่ๆ ก็เขายังเป็นสายสีเหลืองอยู่นะคะ กลไกเขาแบบง่ายมากๆเลย คือเขาจะเป็นแฟลปแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะคะ เวลาใช้ก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ง่ายมาก แล้วก็ด้านในนะคะ แบบนี้เลย ใส่ของได้เยอะแบบเยอะมาก เยอะที่สุด เยอะแบบ เยอะเกือบเท่า Chanel สิบเก้า นะคะ ใช้แบบสมบุกสมบันมาก แล้วก็เขาเป็น เป็นหนังที่หนังแข็งๆแบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้ไม่ค่อยเป็นรอย คือไม่เป็นรอยเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรอยนิดนึงก็เช็ดได้นะ แบบมันดีมาก มันทน แล้วก็ใช้งานได้ดีมากเลยนะคะ แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือเขามี มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ลักษณะที่ค่อนข้างจะ เอ่อ informal นะคะ คือเวลาจะไปงานทางการหรือว่าทำงานอะไรเงี้ย มันเป็นกระเป๋าที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสายเขาเนี่ยเป็นสีเหลืองแบบนี้เนาะ มันเลยดูแบบ เออ ไม่ค่อยทางการอะ แล้วก็ลายหรือว่าภาพลักษณ์ของกระเป๋ามันทำให้ดูแบบลดทอนความเป็นทางการลงนะคะ เพราะงั้นเนี่ย คนที่แบบ เออ จะใช้ใบนี้ทำงานด้วยอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าเขาไม่ค่อยเหมาะกับกระเป๋าทำงานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เออ จริงๆเขามีสายใบ เอ่อ สายสั้นๆมาด้วยนะคะ เป็นสายหนังเนาะ แต่เราก็คิดว่ามัน มันก็ยังไม่ทำให้กระเป๋า formal อยู่ดีอะ อืม คือถ้าเทียบกับกระเป๋าหนังธรรมดาอะไรเงี้ย มัน มันก็จะดูแบบ formal กว่าใช่ไหม แต่อันนี้คือเขาให้ภาพลักษณ์แบบ street หรือว่าดูสบายๆ ดูชิลๆนะคะ เป็นกระเป๋าที่แบบ เออ ใช้ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้มากกว่านะคะ เราเลยคิดว่าเขาการใช้งานหรือว่าการ matching ทุกโอกาสอะไรเงี้ย มัน มันไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่นะคะ แต่ข้อดีเนี่ยก็คือแบบจุกๆง่ายๆเลยอ่ะ ก็คือมันใช้งานง่ายแล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ เราซื้อ pre-order มาก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะ สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้เนาะ ราคาค่อนข้างโอเคนะคะ รับได้เนาะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปกระเป๋าใบโปรดของเรานะคะ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ มัน มันใบโปรดแบบแทบจะทุกใบเลยเนาะ มันเยอะมากเลยนะคะ จริงๆคือมันมีกระเป๋าที่เราแบบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเยอะมากๆเลยนะคะ คือเราใช้ซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะ มันก็ทำให้แบบเกิดการรีไซเคิลเนาะ แล้วก็ได้ใช้ของหลากหลายเนาะ สม แล้วก็เป็นแบบ สมบัติผัดกันชมอ่ะทุกคนเอออะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นการรีวิวกระเป๋าครั้งแรกของเรานะคะ ก็ถ้าพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าตรงไหนไม่ชัดเจนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้ากับช่อง Made in ไนน์ทีน ไนน์ตี้เซเว่น ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย